สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอมี่เปิดใจ ชีวิตหลังแต่งงานเรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานสำหรับซี ศิวัฒน์กับเอมี่ กลิ่นประทุมแต่ก็ยังไม่มีวี่แววมีทายาทด้วยกันสักทีเพื่อนพ้องต่างก็พาลุ้นอยากให้มีเร็วๆล่าสุดสาวเอมี่ก็ได้ไปนั่งพูดคุยเปิดใจเล่าเรื่องชีวิตรักที่แต่งงานไปกับสามีหนุ่มซี ศิวัฒน์ผ่านทางรายการแฉซึ่งมดดำคชาภาก็ได้ถามถึงเรื่องลูกเมื่อไหร่จะมีลูกสักทีสาวเอมี่ก็ได้เผยว่าสรุปแล้วไม่น่าจะมีเป็นความคิดตั้งแต่แรกแล้วเหมือนเราก็พยายามจนเลิกพยายามแล้วแหละเราเลยรู้สึกว่าเราเอาดีด้านการสนับสนุนหลานดีกว่ามันวุ่นวายนะการที่จะเป็นภรรยาของคุณซี ศิวัฒน์คือเขาไม่ใช่คนที่จะอะไรก็ได้เราต้องดูแลเขาในหลายๆขั้นตอนมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วคือมีสามีก็เหมือนมีลูกนั่นแหละแต่บางทีเขาก็จะงอแงมีมุมงอแงแต่เวลาออกข้างนอกบ้านก็จะทำงานเป็นผู้ใหญ่เลยซีไม่ยอมทำการบ้านเพราะเล่นเกมไม่หรอกตอนแรกสุดเราตั้งใจว่าจะไม่มีแต่พอไปไปมามาเห็นหลานเอ๊ะหรือจะมีแต่พอเกิดช่วงโควิดและอะไรต่อมีอะไรก็เลยกลับมาคิดว่าจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันสองคนมันก็โอเคแฮปปี้ดีณตอนนี้อยู่ในช่วงที่คิดว่าคงไม่มีลูกแล้วนะณตอนนี้อยู่ในช่วงที่คิดว่าคงไม่มีลูกแล้วนะแต่ก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเด็กแต่แค่รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราหรือการใช้ชีวิตของเราทุกอย่างคือเรายังแฮปปี้กับการทำงานแฮปปี้กับการอยู่กับเพื่อนคือเราแฮปปี้อยู่กับชีวิตทุกวันนี้มากเกือบจะไม่ได้แต่งงานกันคือพอเราคบกันนานๆมันก็จะมีจุดที่แบบอิ่มตัวจุดที่เป็นตัวของตัวเองมากจนเราจะรับกันได้ไหมหรือจุดที่มีทะเลถลายไปบ้างคบกัน9ปีแล้วก็แต่งงานทุกวันนี้ก็16ปีแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ